ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal นะครับ วันนี้เรามาตามคำเพื่อนๆขอมานานก็คือมาอัปเดตรถคุณพ่อนะครับ ก็เราไม่ได้เข้ามานานพอสมควร เพราะว่าที่อู่เขาก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเขาติดธุระตอนนี้คุณพ่อน่าจะมาถึงก่อนแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้ติดปัญหาอะไรแล้วก็เหลืออะไรอีกบ้างนะครับเหรอ
มาแล้วมาสักพักนึงแล้ว
อ๋อไปถ่ายละครมา
คือเครื่องเนี่ย รับจ็อบต้องหาตังค์มาทำรถบ้างสิ
ช่วงนี้เล่นหลายเรื่อง
ตรงนี้หาเงินเยอะ
เนี่ยเหลือแต่งานประกอบใช่ไหม
อาจจะเริ่มประกอบเมื่อไหร่แต่ว่าภายในเดือนนี้น่าจะเสร็จ
อืม
เพราะว่า ต้องอะไรนะละเมียดละไมหน่อย
อ่า
เขาบอกว่ากันชนหน้ากันชนหลังอะที่ส่วนที่คิดว่ายาก เพราะว่าพวกชิ้นส่วนมันมีมันก็เหลือเป็นเรื่องของไอ้พวก
อ่า
รอยรั่วต่างๆที่น้ำจะเข้าได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็น่าจะเสร็จพร้อมที่จะส่งไปให้เฮียหยิน
นี่นะครับก็ สีเสร็จหมดแล้วสำหรับรถคุณพ่อนะครับแต่ว่า เหลือตอนประกอบ ตอนนี้เหลือประกอบอย่างเดียวเหลือขั้นตอนประกอบจากที่โจ๊กคุยกับเราเพราะว่าเขาปกติทำแต่ Honda อะไรพวกนี้นะครับพอมาเจอพวกนี้อาจจะแบบประกอบยากสักนิดนึงพอเหมือนพอใส่เข้าไปปุ๊บ มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับมันกระเทาะมันแตกอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ต้องรื้อทำอะไรบ่อยหลายรอบ
ต้องขัดหน่อยด้วยเพราะว่าจอดได้นานฝุ่นเกาะ
อ๋อ
ต้องขัดรอบแต่ที่สำคัญคือว่าอันนี้คือช่างรุ่นใหม่ใช่ไหมที่อายังไม่มั่นใจมากก็เห็นบอกว่าโหลดตำราการประกอบมา ช่วยด้วย
เออ
ก็ให้ชัดเจนขึ้นว่าชิ้นส่วนที่เรามีอยู่มันครบแล้วล่ะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรคืออย่างน้อยประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันตรงเครื่องคิดว่าเร็วๆนี้คงได้เห็นแล้วได้ออกมาวิ่งนะ
เออ เออ เพราะเดี๋ยวก็ต้องส่งไปเฮียหยินอยู่ดีใช่ไหมสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวต้องคุยกันว่าทางนี้ประกอบเสร็จแล้วจะ เป็นคนส่งไปทางนู้นรอรับหรือยังไงก็ต้องนัดหมายกันอีกที
อ๋อ ต่อคอนโซลอะไรไปแล้ว เดี๋ยวเหลือพวกอย่างอื่นตอนนี้เหลืองานประกอบอย่างเดียวข้างล่างเลยขึ้นไปหมดแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปให้ที่ยินจัดทรง
เดี๋ยวพวกช่วงล่างแล้วก็เครื่องต้องไปให้เฮียหยินจัดการอีก
สายไฟ แอร์อะไรพวกนี้ต่างๆพวกเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทุกอย่างก็น่าจะเป็น
เป็นเฮียหยินหมดแล้ว
ว่า แล้วก็ทางก๊อฟจะได้ทดลองวิ่ง
ใช่ใช่
อยากได้ซุ้มเสียงแบบ อะไรนะ ยุค70หน่อย
<laughs>
header แบบ70อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยังเป็นแคทบิวนะไม่ใช่สี่ลิ้นนะ
อ่า
อันนี้ยังไม่ใช่สี่ลิ้น
เอาเครื่องก็ประกอบไปนานแล้วแหละเสร็จไปนานแล้วแต่เหลือสีนี่แหละอันนี้ของคุณพ่อเหลืออะไรบ้าง
เหลือประกอบเลย อย่างเดียว
อ่า
กระจกใส่ฝาท้ายฝาหน้ากันชน
อ่า
กระจกมองข้าง
แล้วก็พวกภายในอันไหนน่าจะยากสุด
กระจก เสียงแตก
อ๋อก็เท่ากับเหลือแค่ประกอบก็อีกไม่นานแล้ว
ไม่นาน
ตอนแรกเริ่มประกอบพวกภายนอกอะไรไปยัง
ลองไฟลองอะไรแล้วทำสีหมดละกรอบเกิดอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อพวกกรอบพวกอะไรทำสีไปแล้ว
ลองแล้วก็ทำสีไปแล้วหมดละ
อ่า
ทำขาวหมดละ
อ๋อ
เลยหรือว่าต้องมารอดูอีกที
ไม่น่าร้อยพี่
อ่า ก็คืออีกทีก็เดี๋ยวรอส่งไปเฮียหยินเลย
ขึ้นสไลด์ออนเลย
อ่า
ที่เหลือมีไหม เพราะนั้นมันมีไฟสองชุดใช่ไหม
ใช่ไฟท้ายมีสองชุด
ถ้าอะไรที่เหลือก็ยัดใส่ในรถไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปรับอีกที
มันมีชุดที่ซื้อใหม่อันหนึ่งแล้วก็ชุดเก่าติดรถที่มัน
อ่า
ไม่ตรงรุ่นอ่ะพวกคิ้วโครเมียมอ่ะพวกคิ้วอย่างเงี้ย
ตรงนู้นนี่ด้านในคิ้ว โครเมียม
อ่า
แล้วแม่งใส่ยากด้วย
แล้วที่ตอนแรกบอกลองใส่หน่อยไปแล้วบ้างอ่ะ
ลองใส่ใบท้ายเนี่ย
อ่า
ใบท้ายแล้วก็ทำกรอบใหม่
อ่า
ให้มันเข้ารูปเพราะเวลาเราใส่ไปมันต้องยึดเบอร์10แล้วมันยึดไม่ได้ <laughs> มันเบียดไปมา
เพราะปกติแล้วก็ทำได้อย่างเดียวนะ
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
นี่สงสัยหลังจากนี้น่าจะต้องหาคนดูแลภายในรู้สึกจะเริ่มฉีกขาดแล้ว ปรึกษาพี่ส้มนี่กับพี่ส้มมีแบบลายสวยๆนี่ไหมเปลี่ยนหลังคาให้หน่อย
อ๋ออะไรว่าทำทั้งคันอยู่แล้ว สายนั้นสายคิ้วอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็บิวทั้งคัน
ใช่เพราะว่า มันปลีแล้วไงเพราะว่าถ้าหุ้มมันก็ต้องหุ้มหมดทั้งหมดไงเนี่ยมันเริ่มปลีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเห็นชัดหน่อยว่ามันปลีเอามาวิ่งให้ได้ก่อน
เออมันวิ่งให้ได้ก่อน
เอามาวิ่งโชว์ให้ได้ก่อน แล้วเรื่องสวยภายในเดี๋ยวก็คือภายนอกตอนนี้แน่นอนว่าสวยอยู่แล้วแหละ
อ่า
ถูกไหมแค่ภายในเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีค่อยๆเก็บทีละชิ้น
ร้านประดับยนต์ร้านหนังร้านเบาะจบเลย
เดี๋ยวเราแค่ ประกอบอะไรแล้วก็ส่งไปให้หญิงเขา
อืม
วางเครื่องสตาร์ทติดวิ่งได้ลองวิ่งดูก่อน
แต่คาบูไม่มีอะไรเนี่ยสายไฟน้อย
อ่าใช่ใช่
เครื่องมันจบแล้วแหละเพราะว่าโหวันนั้นที่สตาร์ทก็
พวกเครื่องไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเพราะว่าประกอบ
ไม่ต้องมีรถก็สตาร์ทติด
เออใช่
ก็เหลือก็เดี๋ยวมาไล่ระบบ
อ๋อเท่ากับเอาไงตอนนี้ง่ายๆก็เหลือแค่ประกอบภายนอกกับภายในแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง
ใช่ เฮ้ยภายในไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่ยากเลย
เอาภายในสบายอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เบาะสองตัวกับแผงข้างสองอัน
เออเออเออ
ข้างนอกเนี่ยกระจกเนี่ยแม่งใส่ยากมาใส่มาสองรอบเนี่ยใส่ไม่ได้เลย
เหรอ
ขึ้นลงขึ้นลงเดียว
อืม
ถ้าตอนออกง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดพ่อมีกระจกดีๆอ่ะกระจกมองกระจกข้างอ่ะหาให้ผมหน่อยก็ได้ รางอ่ะ
ตอนนี้น่าจะยาก
รางมันอ่ะ
อ๋อลา
ลางเหรอ
รางกับ กระจกมันจะมีตัวน็อตยึดใช่ไหม น็อตมันไม่มีอ่ะ มันผุ
เหรอ
แล้วตอนนี้ไอ้พวกขายซากก็โหไม่มีคนลงขายเลยอ่ะ
อืม
ที่แบบแบ่งระเบิดคันอ่ะ
เหมือนสามประตูที่เรารื้อจำได้ปะ
อ่า
ที่เราพอลงมาจะมีน็อตสองตัวเพื่อจะเอากระจกออก
อ่า
ตรงนั้นอ่ะมันหาย
มันหาย
มันผุไปแล้ว
อ๋อเหรอ
มันหายไปไหนไม่รู้
อ๋อไอหายนี่คือไอ้น็อตหายหรือไอตัวยึด
มันหายทั้งหมดเลยมันเหลือแต่กระจกเฉยๆอะแล้วก็มี ซีเมนต์เหล็กอุดมา
เหรอ
อืม
แสดงเขาแปลงมาตอนแรก
น่าจะหาไม่ได้มั้ง
โครงอยู่นี่ ทำสีไปแล้วอะไรเก็บอยู่ข้างบน
ถูกปะล่ะ สอดแล้วก็ยึดน็อต แต่มันไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อโอ้โหมันผุแบบ
มันไม่เหลือให้สอดแล้วอ่ะ
มันผุยับเลย
มันไม่รู้จะใส่ยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
คือเจ้าของเก่าเขาก็แปลงมายับเลย
เขาเอานี้คลิปสีกระดาษหนีบมา
อ๋อที่ว่าตอนนี้คือมันประกอบยากเลยพวกนี้ใช่ปะล่ะจุกจิกใช่ปะ
แล้วเวลาเราหาเรา มันใส่ไม่ได้คราวเนี้ย
หลักๆแล้วนะครับอีกหน่อยรถคลาสสิกเนี่ยถ้า ช่างยุคเก่าหมดนี่น่าจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะนี่อย่างเพื่อนผมปกติก็จะทำแต่ Honda เนาะแล้วก็แทบว่าไม่เคยเจอรถคลาสสิกเลยนะครับพอมาเจอก็อาจจะมึนๆนิดหน่อยแล้วบางทีอ่ะบางอย่างพอทำสีรื้อออกมาปุ๊บนี่เจอรางกระจกที่แบบผุแล้วนะครับคือเจ้าของเก่าเขาก็แปลงมางูปลาปลาเนาะให้มันแบบว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อะไรเงี้ยแต่พอเรารื้อออกมาปรากฏว่ามันยึดไม่ได้มันเป็นสนิมเมื่อกี้นะครับพวกขอบกระจกก็เลยต้องมานั่งไล่หาอะไหล่กันซึ่งถ้าเป็นรถพวกนี้ผมก็ยังใบ้ๆอยู่งั้นนะครับก็อาจจะต้องไปดูตามกลุ่มเลยเดี๋ยวคุณพ่อลองถามเพื่อนเขาว่าเผื่อมีพวกอะไหล่จุกจิกพวกนี้นะครับคือจริงๆถ้ามันเป็นไปได้ถ้าเราหาประตูได้ทั้งประตูเนี่ยเราก็น่าจะ ง่ายกว่าเนาะแบบแต่เราก็ไม่รู้อีกว่าถ้าเราหาประตูมาแล้วประตูที่เราเอามาข้างในมันเจอแปลงแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าถ้าเจอแบบนี้ก็เหงาเหงาเลยนะ ก็หลักๆแล้วเหลือประกอบนี่แหละที่เพื่อนโจ๊กเราปวดหัวนิดนึง เพราะว่าหลายๆอย่าง มันพอมันใส่ปุ๊บแล้วมันอาจแบบมันก็อาจจะมีแบบแตกบ้างอะไรบ้างครับก็ต้องระวังเพราะว่าอะไรมันมีค่อนข้างน้อย สิ่งที่ยากที่สุดน่าจะเป็นกระจกนะครับไอ้ภายในเมื่อกี้โจ๊กบอกแล้วชิวๆโมพวก FK เนี่ย
นิดหน่อย
ทำเป็นไส้ในเหรอคันนี้
มีก้านมีลูก
มีก้านมีลูก
มีเทอร์โบ
กี่ม้าเนี่ยคันนี้
320
โอ้ก็เยอะอยู่นะอันนี้เดี๋ยวจะไป Honda Day เนี่ย
ครับ
แล้วทำไมบูทหาย
ปั๊มไดเรกพัง
<laughs> ปั๊มเดเล็กพัง เดี๋ยว
เหงา
งานมันจะถึงแล้วไหมเหรองานพรุ่งนี้ไหมเหรอ
เฮ้ยซ่อมได้
อ๋อทำได้เหรอ <laughs> มีตังค์ซื้ออะไรปุ๊บเดียวจบเลย
ซ่อมได้แป๊บเดียวขันน็อต2 ตัว 40,000 ปวดหัว
<laughs> อะไรมันแพงไง แล้วเดี๋ยว FK แรงม้าขนาดนี้เกียร์มันเอาไหวไหม
มันก็ยังได้นะมันก็ไม่ลื่นนะ
เหรอ แต่มันแรงม้าก็อยู่ประมาณนี้แหละ300อะไรประมาณนี้ฮะ
ถ้าเรโน่เจ็ตอะประมาณ310ถ้าเรโน่อื่นก็320 325 330แล้วแต่
อ๋อ นี่ส่งรถแบบวันนี้เหรอ
เดี๋ยวไปลองวิ่งดู
<laughs>
เมื่อวานเหงาจัด
อ๋อนี่เดี๋ยว Honda Day เขาก็มี
เมื่อวานไปนั่นไปซ้อมอยู่
รุ่นพวกนี้อ๋อน่ะมี สติกเกอร์ที่ไปซ้อมอยู่คือของเก่ามาบรรผุเขาเอาคลิปหนีบกระดาษอะ หนีบมาแล้วผุสองข้างเลย แต่มันก็ไม่แปลกเพราะว่าน้ำมันน่าจะลงร่องพอน้ำมันลงร่องแล้วมันก็ไปผุอยู่ข้างในตอนนี้กำลังหาอะไรไอตัวที่ว่าอยู่นะครับไม่รู้จะหากันได้ หรือเปล่าเดี๋ยวให้ป๊อปช่วยหาก็ไม่น่ามีปัญหา
เกือบ
ให้กระจกมองข้างมันจะอยู่ตำแหน่งที่พ่อส่งมา
เออ
เดี๋ยวเหลือยึดกระจกมองข้างอีก
เออยังไม่ตกเลยนะ
เราดูเดี๋ยวดูตำแหน่งในรูปที่เป็น reference นะครับส่งมานู่นอีกใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเพราะว่าถ้าไม่ล้างแม่งเกิดมีตะกอนเนี่ยบรรลัย
เหมือนมันจะเป็นเศษเข้าไปตันกระบู
ใช่ ทำให้เหมือนรถใหม่สักประมาณสัก80%ก็ happy แล้ว
รถพวกนี้ต้องสมัยหนึ่งเท่านั้น
อืม
ช่างสมัยใหม่ทำไม่ได้นะ
อืม
ไม่รู้ใจ
จะหมด จะเริ่มหมดแล้วนะช่างสมัยเก่า
ใช่จะตายกันหมดแล้ว
<laughs> คนป่าผูเริ่มจะไม่ค่อยจะมีแล้วนะ
นิกกี้ทำเอาช่างขอบใจไปหลายคนแล้ว
ช่างจวบนี่ท้อแล้วอะ
โอ้เหนื่อยนะเป็นเดือนน่ะบอกอ่ะ
ไม่งั้นก็ง่ายสุดก็ใส่กระจกคาไว้ก่อน
ส่งไปนู่น
แล้วก็ส่งไปนู่น แล้วเดี๋ยวเพราะเฮียทางนู้นน่าจะอะไรเยอะก็ค่อยให้เขาแปลง
แล้วก็ไปตรงนู้นไปหาราง
หารางใส่ที่มันไม่ผุใส่
ดู
เล็กๆน้อยๆยุ่งยาก
โจก็ประกอบแค่พวกแบบไฟ ภายใน
กระจกติดยางเรียบร้อยปุ๊บพูดงานดูภายนอกก็คือเป็นรถแล้วล่ะ
ติดยัง
ถ้าส่งไปทางนู้นก็ไปยัดไส้ใส่เครื่อง
กระจกให้
เช็ดรันกันสักที
เพราะว่าฝั่งนู้นเขาน่าจะมี
อะไรก็น่าเยอะ
อะไรเขาน่าจะเยอะกว่า
ไม่ได้ก็เอารถของเฮียหยินไงเฮียหยินมี
เนี่ย
K25 อยู่
มีอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ถอดของเฮียหยินมาก่อน
จริงๆคันนี้ก็ไม่ได้เหลืออะไรเยอะมากมายนะครับก็เล็งกันว่าถ้ากุมภาเอาให้เสร็จนะครับแล้วก็จะต้องส่งไปเฮียยินต่อแล้วเพื่อนโจของเราน่าจะประกอบเท่าที่เขาประกอบได้นะครับแล้วก็ไอตัวรางกระจกอ่ะมันน่าจะ ไม่มีอะไรง่ายๆนะครับก็อาจจะยึดขึ้นไปให้มันแบบว่า มีกระจกติดไปก่อนนะครับแล้วก็น่าจะไปให้ทางเฮียยินนะครับป๊อปคอยดูแลทีเผื่อแกมีอะไรเพราะว่าทางนู้นแกน่าจะมีอะไรสำหรับ KE25 น่าจะเยอะกว่าหรือว่าไม่รู้ว่าสามารถจะแปลงของ KE30 เข้าไปได้หรือเปล่าเนาะ แต่คือทางเพื่อนผมมันมีแต่อะไร Honda ไงมันก็เลยไม่น่าที่จะแปลงได้ก็คือเดี๋ยวเอาเร็วแล้วเดี๋ยวไปให้ทางผู้เชี่ยวชาญในฝั่งนู้นเขาดูแลน่าจะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะเขาก็ต้องมา set up ช่วงล่างแล้วก็ต้องมาดูเรื่องเครื่องอีกทีคือเครื่องเราประกอบเสร็จแล้วนะครับในคลิปเก่าสตาร์ทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหย่อนแล้วก็ต้องมาลองขับแต่คือข้อดีของรถคลาสสิกเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องระบบสายไฟก็เป็นคาบูใช่ไหมสายไฟมันน้อยมันก็อาจจะแบบ ติดได้เร็วกว่าแล้วจากที่เราเคยดูงานของเฮียยินเนี่ยเฮียยินทำงานค่อนข้างเร็วมากนะครับคือถ้าเขาลุยนี่แบบคนเดียวน่าจะเสร็จเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีว่าถ้าเพื่อนโจ๊กของเราเสร็จแบบกลางกุมภาเราก็อาจจะไปตามถ่ายต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาปลายๆหรือเข้ามีนาเนี่ยพอดีมีนาผมน่าจะมี plan ที่จะเดินทางไปอเมริกานะครับก็น่าจะไปทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปมา2ปีแล้วเราอยากที่จะไปทำคอนเทนต์เมืองนอกบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเสร็จทันก็จะตามไปถ่ายแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเราว่ากัน แต่ผมคิดว่าตอนผมกลับมาแล้วก็น่าจะแบบพอดีพอดีกันอะไรเงี้ยอาจจะให้ทางเฮยินเขาลอง set up นะครับ คุณพ่ออาจจะไป follow ไปตามดู แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาก็ค่อยมารับรถ แล้วลองนั่งไปกับคุณพ่ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
อันนี้เราจริงๆมันเป็นประสบการณ์ไง คือบางครั้งบางที
เก่าสุดผม3ประตู
เออ ก็โอเคไง ก็เหมือนเป็นการทดสอบความสามารถใช่ไหมทดสอบความอดทนด้วย เราก็อดทนเพราะว่าเราก็ต้องใช้กับเขาไป นาน
แต่ป่าผูก็ปวดหัวมากกว่าพวกนี้มั้งพวกนี้ประกอบก็นิดหน่อย
มา ใช่ ปากปวดที่ปวดหัวเลย
เออผ่านป่าผูมาได้ก็
โอ้โหโล่ง
นี่เหลือแค่ประกอบเล็กๆน้อยๆก็น่าจะโอเคแล้ว
ไอ้ตอนนั้นก็ไม่ได้เขาก็ไอ้คนที่ไหนเลยเพราะอย่างว่าพอดูจากสภาพภายนอกที่เขาขายยกกันมามันก็ชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนก็ไม่
ใช่
เดิม แปลงมาแล้วอะไรมาแล้ว
คือได้อีกคันหนึ่งมาก็ไม่ใช่ว่า
ใช่
จะเจอของเดิม100%นะ
แล้วอย่างว่าดูจากรูปด้วยนะมันยิ่งไม่ชัวร์
หาเก็บยากอะไรถามทำไม่เป็น ต้องโหลดแล้วแหละ
อ่ะ เราไปโหลดมาจากไหนอ่ะของเมืองนอกเหรอ
search search หาข้างนอกอ่ะ
อ๋อเหรอ มันเป็นไง
มันเป็นเหมือน manual อ่ะ
เป็นแมนนวลเป็น
เป็น manual เหมือนประกอบเครื่องอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่แบบว่า1 2 3อะไรเงี้ย
อาที่ตอนแรกบ่นบอกว่าพอเราไม่เคยประกอบเราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มอันไหนหนึ่งสองก่อนใช่ไหม
เออ เออ
บางทีเราไปเริ่มสามเลย
แม่งใส่ไม่ได้ละ งง
อ๋อนี่ถึงขนาดโหลดแมนนวลเลยเหรอ
ต้องโหลดแล้วแหละ
แล้วดูแล้วพอเข้าใจว่าไง
ได้ละได้ละพอได้
รื้อง่ายใส่ยากใช่ไหม
ใช่
รื้อง่าย
เหลือแป๊บเดียว
ตอนประกอบใช่ไหม อ๋อนี่ถึงขนาดหา manual แต่ยังโชคดีนะเว้ยมี manual อ่ะ
ต้องยูฮูแล้วไอ้ต้อง YouTube แล้ว
คือแสดงว่า YouTube มีคนอัพโหลด manual ลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะเป็นแบบเหมือนเราไปซื้อไออะไรตามเว็บอะ
อ่า
ที่มันจะเป็น1 2 3 4 5 6อะ
อ่าอ๋อ ยังโชคดีแล้วตรงรุ่นพอดีรุ่นนี้พอดีเป๊ะเลย
ยังเจอ
7K มันมีเทคโนโลยีแบบพวกนี้มันก็ดีเนาะ บางคนที่เขามีหนังสือพวกนี้เขาอัพลง
อืมใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
ใน YouTube มันก็เหมือนว่าเปิดทีละหน้าให้เราดูใช่ป่ะ
ใช่เปิดทีหน้ามันแบบโบราณอะ
แล้วเราก็ทอสเอาดู
เออเราก็ stop
อ๋อ
มันไม่ได้มาเป็นวิดีโอแบบทำมา
อ่าเป็นแผ่นเหมือนแบบสไลด์
เป็นแผ่นๆอืม
อ๋อประกอบไม่ได้คือไฟท้ายใช่ป่ะ
เออใส่โคตรยากเลย
<laughs> เจอไฟท้ายไปท้อเรียบร้อยเลยแต่นี่รู้แล้วพออ่านแมนนวลปุ๊บ
รู้แล้ว รู้เรื่องแล้ว
สองคนเลย
เอาง่ายๆดีกว่าเนี่ยขับเข้าไปอ่ะ พี่ครับเปลี่ยนถังน้ำมันให้หน่อย พวกยกแม่แรงอ่ะ
อ่า
นี่อยู่นี่ อยู่ข้างบน
เออว่ะถ้าในฮอนด้าเรามันอยู่ข้างล่างไง
ยกไม่แรงแล้วเวลาถือไม่แรงมาแล้ว
ซิลิก้า
ถือไม่แรงมาเขินเลย
มันก็จะมีไอ้ท่อน้ำมันอ่ะเอ้ยทำไมกลิ่นมันเข้ากลิ่นมันเข้าวะแ
อยู่ในรถ
อืม
ก้นิดเดียวคือไอ้สาย สายระบายอากาศ
ใช่
ใช่ไหม
ในรถไง
พอมันนั่นปั๊บกลิ่นมันกวนใจตลอดเวลาเลย
ใช่ซิลิก้าเมื่อก่อนของเรา
หาไปเถอะ
กลิ่นน้ำมันเข้าแบบโอ้
อ่า อ่า
พอซัดเท่านั้นแหละมันกินมาเลย
โห ใช่เพราะท่อหายใจมันเข้าในรถมันอยู่ในรถไง
และอย่างเมื่อก่อนบางทีเนี่ยได้ถังได้รถมาแล้วถังน้ำมันเขาไปแปลง
ใช่
ปรากฏว่ามันใส่แล้วมันกระชอกออก
อ่า
เพราะ ถังมันแปลงไงมันไม่ได้ขนาดนี้มันเอียงตั้งเอียงแล้วมันไหลออก
อ่า
เวลาเติมแรงแม่งก็ดันออก
ก็ประมาณนี้ครับเบาๆแวะมาอัปเดตรถของคุณพ่อตามที่เพื่อนๆขอมานะครับว่ารถคุณพ่อไปถึงไหนแล้วก็คือเป็นอย่างที่เห็นนั่นเองมันอย่างที่ว่านะครับเรามาหาเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราก็เป็นแบบว่ายุคใหม่เนาะก็อาจจะปวดหัวนิดนึงกับรถที่เป็นปีประมาณ70นะครับเหมือนเกิดไม่ทันนะเนาะปกติถ้ายุคเราก็จะทำรถประมาณ90เต็มที่ก็80เนาะดีไม่ดีเพื่อนโจ๊กเราทำแต่90ด้วยเป็นหลักด้วยเมื่อก่อนเขาทำเหมือนพี่ใหม่เลยพวกแบบ Honda Civic อะไรพวกเนี้ยพวก Civic EG EK อะไรประมาณเนี้ยแล้วพอมาเจอแบบนี้ก็อาจจะมึนๆไปสักพักหนึ่งสีเสร็จมานานแล้วแหละคือจริงๆเพื่อนโจ๊กผมก็ทำอย่างอื่นด้วยแล้วก็ แวบกลับมาทำรถคุณพ่อด้วยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าก็พอตันในเรื่องติดตั้งไฟท้ายปุ๊บก็ไปหาแมนนวลมาแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวหลังจากเนี่ยมกราเนี่ยกุมภาเพื่อนโจ๊กของเราจะลุยแบบเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณปลายกุมภาพอดีแล้วก็น่าจะส่งไปต่อเฮียยินนะครับพอทำมาประมาณนี้ผมว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะเอาจริงเดี๋ยวพอประกอบเข้าไปก็น่าจะมีทรงหน้าขับขึ้นเยอะเลยครับ คือเราก็คือคุณพ่อเนี่ยตั้งใจว่าเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นรถที่ ขับเล่นตอนเย็นๆพาน้องสาวอย่างเงี้ยไป กินข้าวกันอะไรเงี้ยตอนแรกเขาก็คุยเขาก็อยากให้แบบว่า ทำจ้องพาตัวเล็กไปกินข้าวนะครับก็คือนั่งคันนี้ไปกินข้าวแต่ผมว่าถ้าเขาทำจริงๆทะเลาะกันแน่นะครับ <laughs> น้องสาวผมกับพ่อผมไม่ชอบทะเลาะกันแต่ก็อาจจะน่ารักก็ได้นะเดี๋ยวรอดูคันนี้เสร็จเผื่อเขาก็ มีอะไรทำวัยนี้เขานะครับเพราะตอนนี้แกก็เล่นแต่ละคร ถ้าเพื่อนๆที่เป็นคนที่ชอบดูละครก็ฝากติดตามละครของคุณพ่อด้วยละกันนะครับตอนนี้น่าจะหลักๆน่าจะเป็น F4 แล้วตอนนี้แกกำลังถ่ายเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่หลักๆก็ฝากดู F4 ด้วยแล้วกันมีคุณพ่อเล่นอยู่โอเคไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนไปละบ๊ายบาย